กินพร้อมกับดูวิวโบสถ์เซนต์โจเซฟ
In the morning โอ้ชาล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 า อันนี้เหมือนน้ำปลาร้า
อ๋อ ของเรามาแล้ว เราสั่งเป็นแบบ half and half ต้องใส่ honey อ้าว เฝอไก่
มีโจ๊ก
อ๋อ เมนูที่เราสั่งคือโจ๊กไก่ อันนี้ก็คือโจ๊กไก่
โจ๊กไก่ ใช่
ของเขา อ่ะชิมหน่อย
ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็
ลองชิมดู
เรียน
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
โจ๊กทั่วไปบ้านเราคล้าย
ผักโรยของเขาอะจะต่างกับบ้านเราหนึ่งอย่างก็คือเขาจะใส่เพิ่มมา ใบอะไรนะ
ๆสาระแหน่ไอ้ยสาระแหน่
สาระแหน่นะ มันจะเป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย ก็กินได้แหละ แต่ไม่ใช่กลิ่นที่เราจะกินเป็นประจำ ที่พิเศษก็คือมันเป็นเฝอไก่แบบใส่
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเดี๋ยวลองชิมวุ้นเส้นเขาสิว่ามันเหนียวหนึบไหม
ไม่ตึง ก็แปลกดีนะเพราะว่ามันมีกลิ่นใบสะระแหน่
ที่มันเราไม่คุ้นเคยอ่ะ ก็กินได้
กินแล้วส่วงกินแล้วรู้สึกสดชื่น
กินได้ แต่มันก็คือเป็นกลิ่นแบบ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืมอืม
เส้น
ใช่ น้ำซุปอะมันอร่อย
ดูร้อนมาก
ใช่มันร้อนมาก กินยัง
เป็นไง วุ้นเส้นทั่วไป
วุ้นเส้นทั่วไป
อ๋อ ไม่ได้หนึบแบบวุ้นเส้นเกาหลี
ไม่เป็นวุ้นเส้นแบบบ้านเรา
อ๋อ ตอนนี้ไปหากาแฟกินต่อได้เลย ร้านนี้ ลาเพลส โอเค เดี๋ยวเราจะ เลือกเมนูกาแฟกับ บั๋นหมี่ เข้ามาในร้านแล้วมี2ชั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปพาไปดูวิว อันนี้ก็เป็นวิวโบสถ์ มีงองมีงอง เราได้มาแล้วกาแฟมอคค่า กินพร้อมกับดูวิวโบสถ์ เซนต์โจเซฟตรงนี้ นี่ คุณสั่งเป็นอะไรคะอันนี้ บั๋นหมี่
บุญบั๋นหมี่บุญหมี่
บั๋นหมี่ก็คือเป็นขนมปังบาเก็ต แล้วก็ข้างในเป็นไส้ไข่ เนาะรสชาติมอคค่าเป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่อะก็คือกาแฟมันเข้ม
ได้อยู่ที่แปลว่า
กาแฟมันเข้มจน เหมือนช็อกโกแลตอะกลบความช็อกโกแลตก็เลย รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถูกปากเรา
อ๋อก็คือไม่ต้องสั่งก็ได้ ถ้าสั่งเนี่ย สั่งเป็นกาแฟดำ
อะเปล่าคนอื่นอาจจะถูกปากแต่เราอะอาจจะไม่ได้ถูกปากเรา
จะดีกว่าอ๋อ โอเค อ๋อ หมอเราสั่งเป็น
ปกติ
คาเฟ่มอคค่าแปลว่ากาแฟผสมช็อกโกแลต เพราะว่าเราก็อยากลองแบบว่ารสชาติอื่นบ้าง แต่สำหรับเราพอลองแล้วก็คือ
คือ ปกติอะเรากินกาแฟดำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอะอาจจะไม่ชินกับการกินมอคค่าก็เหมือนประเทศไทย เหมือนแต่แค่กาแฟเขา กลบความช็อกโกแลตไป
อืม อ๋อ ไข่ม้วน เป็นไข่ม้วนแล้วก็ ขนมปังกรอบ อันใหญ่เท่านี้ ก็ทั่วไป ไข่ม้วน กับแซนด์วิช เหมือนซับเวย์อะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนบ้านเราก็คือเขาจะมี มะละกอดอง แบบกินแก้เลี่ยนอะเป็นผัก ก็เปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนเมืองจีนใช่ไหม หน้าโบสถ์เนี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่คนอะ มาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งซูมให้ดู แต่ผู้หญิงที่เนี่ย เดินมา10คนอะเนาะ
สวยคน
สวย10เหมือนคนเกาหลีเลย สวยแล้วก็ผิวดีแล้วก็หุ่นดี ผู้ชายก็แล้วแต่
มีหลากหลาย
ใช่ เพื่อให้ได้ภาพสวยเนี่ย ตากล้องของเราเขาทุ่มเทมากจริง เนี่ย มุมนี้ ที่จะถ่าย สวยงาม แต่ว่าเนี่ย สวยที่สุด ร้านชาอูหลง ก็จะมีที่นี่เขาชอบกินส้มจี๊ด ก็จะมีใส่ส้มจี๊ด ใส่มะม่วง ลิ้นจี่ หรือว่าเกรปฟรุต ก็มี แล้วเขาก็มีใส่เลมอนกราส ตะไคร้ เขาก็มี cold brew ด้วยนะ cold brew เนี่ย คำว่า cold brew ของเขานี่ก็คือเอาชาไปแช่น้ำเนาะ ใบชา น่าจะเป็นชาหมัก แล้วร้านเขาทำสวยนะ มีแพ็กเกจ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาก่อน เพราะว่ามันร้อนเกินไป เนี่ย ทุกที่มีห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาด แต่ชั้น2เขาปิด แล้วก็มีขายเป็นแพ็กเกจทีเขาทำสวยดี ได้น้ำมาแล้ว เป็นชาแบบใสมาก อู่หลง ใส่แคมควอต รสชาติบางเบา แต่ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาเพื่อนพี่มิ้นอยู่ เนื่องจากถนนปิดจะหากันยากนิดนึง เจอแล้ว ฮัลโหล Good morning xin chào เย้
เห็นไหม นี่
วันนี้เราก็ตอนกลางวัน กิน กอมเฝอโค กอมนี่แปลว่าข้าว เฝอนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยว นี่ show me what you have กับข้าว อ๋อ เป็นแบบว่ากับข้าวสไตล์เวียดนาม กับข้าวตักๆ ก็เหมือนกับข้าวบ้านเรานะ ข้าวไทยกับข้าว อันนี้กินแต่หัววัน เบียร์ไส้ง่อน วันนี้ลองเบียร์ไส้ง่อนหน่อยชิมได้อร่อยไหม เชียร์ อาหารแบบกับข้าวพื้นเมืองของเวียดนามก็เหมือนคล้ายๆไทยอ่ะ ก็
แหนมมุ
หมูแหนม
ย
ปลาทอด หมูกรอบ มันฝรั่ง ผัดวุ้นเส้นเหรอ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มอะไรประมาณเนี้ย หมูแดง
ตก
อ๋อไข่พริก
ลู
ไข่
ยูโร
โอเค
这里辣椒好辣好辣
ของเขาเป็นยังไง
คือของเขาอ่ะ มันไม่มีความแบบว่า มันหรือว่าแบบมันกว่าบ้านเราจะมันกว่าไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยน แต่หนังกรอบนะ
หนังกรอบ
แล้วก็มันไม่อมน้ำมัน
ใช่
ตัวหนึ่งที่มันคล้ายๆเหมือนเส้นผัดไทย What do you call it?
บันฉาง เป็นอาหารของโฮจิมินห์นะคะ เป็นไปคล้ายๆแบบผัดไทยบ้านเราใช่
เส้นผัด แต่เขาผัดกับมะม่วง
ใช่
แล้วก็มีใบอะไรไม่รู้เฟื่อนๆ
อร่อย
ทำไมเขาเอาข้าวมาอีกอ่ะ นั่นก็มี
เลยดึงก็
ทำไมเอาข้าวมาเยอะมากเลย กินไม่ไหว สองหม้อ
น่าจะข้าวอ่ะน่าจะเติมอีก
<laughs> อ๋อ ผักดอง มะเขือดอง เขากินทำไมนะ
แก้เลี่ยน
ขาหมูต้ม อ่ะพี่ลองกินดิ ขาหมูต้ม เหนียวไหม เนี่ยเหมือนขาหมู
บังเตฟบังเตฟ
หม่ำ
หม่ำเตฟ
อะไรประมาณเนี้ย แป๊บอ่ะแป๊บ
เดี๋ยวไงก็ดี
เปิงไหม
อันนี้เหมือนน้ำปลาร้า
อ๋อ เจีย เคย เจีย กะปิ
กะปิ
แป๊บอ่ะแต่หม่ำแป๊บ อร่อยไหม
ได้
ได้อยู่นะ ให้ดูบรรยากาศในร้าน ก็เป็นร้านกับข้าวนะ แต่ว่ากว้างขวาง
จะมีคนกินเยอะ
เรามาเปรียบเทียบผิวของชาวเวียดนาม
No.
โอ้ นี่เราตากแดดมาหลายวัน โอเค แดดแดดไปขึ้นรถ If you're happy and you know it, clap your hand. ตึกตึก Clap your hand. อ๋อ
อ๋อโอเค
เย
ตบมือ้ให้บื้อหน่อยค่ะ
เย้ very good. เวียดนาม Military History Museum เราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
มีกวนหนัง
ของเวียดนาม
แต่เขาดีดีนะคะ
เป็นพิพิธภัณฑ์
เซตัง
เซตังคืออะไร Museum
Vietnam Military Museum.
Military Museum มีปืนใหญ่ มีเครื่องบิน นี่ปืนใหญ่
เออมีแต่ฝรั่ง
ปืนใหญ่ที่สมัยก่อนใช้สำหรับปืนจริง ๆ นะ ใช้สำหรับรบกับฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกา อันนี้ในพิพิธภัณฑ์ก็มีร้านกาแฟคาเฟ่เนี่ยเป็น Drift Coffee แล้วก็มีเบเกอรี่ Green tea cheese, passion fruit cheese, coffee cheese, cocoa cheese, everything cheese. เนี่ยดูสี ถ้าอันเนี้ยเป็นเวียดนาม จะสีอะเข้ม
เข้มมาก
อันเนี้ยอเมริกา
อเมริกาโน่
วัน
ใช่
ใช่โบ
ใช่
ส่วนอันนี้ชีสก้อน
หัว
เป็นชาผลไม้ใส่เม็ดบัว แล้วก็มีชีส เราก็จะเข้าไปจอง ว่าพรุ่งนี้เราจะมากิน อันนี้เรามาจองพิซซ่า โอเค Yeah, tomorrow. Monday, June the 27th, 10:30 in the morning. Three adult with two kids. Min, yeah. โอเค อันเนี้ยพี่มินพาเจอแล้วร้านที่ถูกใจ
ใช่ร้านเนี้ยก็คือเป็นช่างที่โอเคแล้วก็เขาทำเองนะคะเสื้อผ้าตัด
เป็นช่าง สะอาดมาก
เย็บ
Very good.
ตานี่และราคาถูกมาก ตัวหนึ่งตกประมาณ
200
200ประมาณ300 บาท
Very good.
แล้วก็ผ้าเป็นผ้าฝ้ายเนื้อดี แล้วก็กางเกงเป็นทรงสวย
ใช่ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นแล้วหรือว่าเกาหลีค่ะ
เราก็ซื้อทุกวันอะ
อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าแนะนำร้านว่าถ้ามาเวียดนามแล้วอ่ะถ้าจะซื้อ
ใช่ ต้องมาซื้อ
material ที่ดี
ใส่แล้วไม่ร้อน
ใส่แล้วไม่ร้อน
cutting
ใช่ cutting ดีมาก
เอง ดีมาก
ใช่ แนะนำเพื่อนๆมาร้านนี้ค่ะ ชื่อ ร้าน
What's the name?
What the name your shop? Bing ร้านบิงนะคะ
Bing
ซอยที่เป็นโรงแรม อะไรนะ
Imperial
Imperial ตรงนี้
อยู่หน้าโรงแรมเราเลย
ใช่
นี่ แฟชั่นที่ซื้อมาจากร้านบินอ่ะเป็นไง หมุนตัวหน่อย full turn เห็นปะ กางเกงแบมแบม อันนี้พวงกุญแจที่เป็นไม้
ใช่
เราก็ซื้ออันที่เป็นเหมือนหยินหยางไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะถักให้ ศิลปะของเวียดนามไหนโชว์หน่อยว่าเมื่อกี้ได้อันไหนมา
ยินหยางว่าอันไหนเป็น good luck ของเขาอะ
เป็น handmade
No, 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 good luck in เวียดนาม
มันเป็นภาษาเวียดนาม หาคำว่า good luck อยู่ Yes
ที่จริงอะเราเป็นไอ้นี่นะเว้ย
นี่คือสำหรับราศีมังกร
แต่อันนี้ดันเป็น
Capricorn ใช่ไหม
อืม
VS พื้นฟุตบาทเขาอะ เป็นกระเบื้องหิน มันค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงกว่า เนี่ย วันนี้มีคอนเสิร์ตนะ เราต้องเต้นหน้าห้างมาแล้วโอ้ เจ้โอ้มาแล้ว อาจารย์ตาวินโอ้ย แม่น่ารักนะเขาเต้นกับเราเออเร็ว เพลงอะไรอ่ะ แต่เป็นภาษาเวียดนาม Em yêu ơi เขาบอก Em yêu ơi โอ้โอ้ ให้เขาเรียกว่าให้เงินได้เงินได้ทองอะไรวะขอให้เจ้าภาพจงเจริญเอาเห็นปะโอ้โอ้ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญอ้าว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  Baby, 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 no, I'm like baby, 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 no. Baby, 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 no. Just know every อันนี้เราก็มานั่งยองๆเหลาพร้อมกับ ดูคอนเสิร์ตไปด้วย สิ่งที่เราสั่งก็คือเป็น ส้มตำแต่เขาเรียกว่า
ส้มตำ
bird salad จริงๆมันคือเนื้อเป็ด ดูดีนะ อันนี้หอยอะไรวะ หอยอะไร
หอยที่บ้านเรามีอ่ะ อธิบายไงวะ
หอยชักตีนเหรอ หอยที่ใต้ปะ หอยโข่ง
หอยคล้ายๆหอยเชอรี่อ่ะ
หอยเชอรี่
เราก็ไม่รู้ว่ามันถูกไหม
ก็หอยตัวใหญ่นะ แล้วก็อันนี้ที่สั่งมาก็น้ำมะขาม เดี๋ยวมาลองชิมว่าเป็นยังไง เพลงนี้คุณเคยมาแล้ว My Heart เอา
ชาลาลา in the morning oh ชาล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 า
เย่ปะ
ชาลาลา in the sunshine
Just for you แล้วก็กินหอยต่อ อันนี้หอยจานที่สองแล้ว
เบิ้ลสอง
มันเป็นยังไง
มันอร่อยมันสดแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บมาก
นี่ กินจริงไม่ใช้ stand in มันแซ่บจริงๆ
อร่อย
จิ้มลงไปในน้ำจิ้มพริกก็โคตรเผ็ดเลย
พริกโคตรเผ็ดแซ่บจริง
สุดยอด อร่อยอย่าบอกใคร เพิ่งมาเจอในวันสุดท้าย
เสียดาย
นี่เป็นดนตรีคนตาบอด ที่ เราช่วยร่วมบริจาค ให้กับ นักดนตรี อันนี้ก็คือเป็นร้านรถเข็นโต้รุ่งยามดึก
ค่ำคืน
ลูกชิ้นก็จะมีหมูปิ้งนะหมูปิ้งอะเขาชิ้น
โอเค
ไม้ใหญ่มาก แต่ว่าพี่มินเลือกเป็น ไส้กรอกแป้งที่ไม่ใช่เนื้อ เขาเอาไปทอด
ทอดทอดด้วยเนี่ย
เขาก็เอาไปทอดให้จี่ในน้ำมัน
น้ำมันเยอะๆ
แต่มันก็ไม่อิ่มหรอกพี่น้อยจะตาย